สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับเย็นอีกแล้วนะคะ มื้อนี้เย็นก็สิพามาเบิ่งวิธีต้มเห็ดขมนะคะเฮ็ดจั่งใดนะคะบ่ให้มันขม สูตรนี้รับประกันนะคะ ว่ากินน้ำแล้วก็แซ่บค่ะบ่ขมบ่ขมลิ้นนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราล้างเห็ดเรียบร้อยแล้วนะคะบัดนี้เราก็จะมาค้างน้ำนะคะ ให้เดือดเลยเด้อค่ะพี่น้อง ใส่ไฟปานกลางนะคะ แล้วก็ถิ่มเห็ดเราลงไปค่ะ ผู้ใดสิตัดเห็ดปาดเคิ่งก่อนก็ได้ค่ะ แต่เย็นบ่ปาดนะคะ แบบนี้มันจั่งแซ่บนะคะ สิได้กินคำใหญ่ๆเนาะค่ะ หลังจากที่เราใส่เห็ดลงไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็สิใส่เกลือนะคะ ประมาณหนึ่งกำมือนะคะ หลังจากที่เราใส่เกลือลงไปแล้วแม่นบ่ค่ะ บัดนี้เราก็ใส่หัวข่าแก่นะคะ เอ่อ หั้งมีหลายเท่าใดหั้งดีเด้อค่ะ ประมาณห้าถึงหกหัวขึ้นไปนะคะ ค่ะ บัดนี้เราก็สิต้มประมาณสามสิบนาทีนะคะ แล้วเราก็จั่งสิมาเปลี่ยนน้ำนะคะ ต้มแบบนี้นะคะ สามเทื่อค่ะ ค่ะก็ผ่านไปสามสิบนาทีแล้วนะคะ บัดนี้เราก็เปลี่ยนไปต้มน้ำที่สองนะคะ อันนี้เป็นน้ำที่สองแล้วนะคะ บัดนี้เราก็ใส่เกลือจักประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ บัดนี้เราก็ตักเห็ดลงไปเลยค่ะ ข่าที่เราใส่ต้มว่างหั้นเราก็ตักลงไปนำเด้อค่ะ ค่ะเราก็ตักลงหม้อให้หมดเลยนะคะ บัดนี้เราก็สิต้มอีกสามสิบนาทีนะคะ นี่ค่ะก็ครบสามสิบนาทีแล้วนะคะ สังเกตว่าสีเห็ดเราสิเปลี่ยนแล้วนะคะ สีเฮาเห็ดเราสิจืดลงนะคะ ค่ะ แล้วก็ต้มแบบนี้เที่ยหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราต้มครบสามน้ำแล้วนะคะ บัดนี้เราก็เอามาแช่น้ำเปล่านะคะ แช่ไว้ประมาณสิบนาทีนะคะแล้วก็ล้างขึ้นนะคะบัดนี้ก็เอาไปแกงหรือว่าเอาไปก้อยไปลาบได้ได้เลยค่ะพี่น้องบ่ขมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเย็นเย็น Channel แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ